เอ้ย โอ้ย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 เฮ้ยคนทักเยอะเฮ้ยปุโรหิต
ใครทักดิ
นายนายเห็นฮันครบทุกตัวอย่างวะเนี่ย ชิบหายละกดแรงลืมถามไปว่านายรู้ skill ฮันยังเฮ้ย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 มันอยู่ใกล้เรา
มีมีมีใกล้ผมเหมือนกันแสดงว่าใกล้กัน
เฮ้ยเชี่ยทำไมอยู่คนเดียววะเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนายเราเพ่งสมาธิเอ้ยใครมันมาแย่งตู้กูต่อหน้าต่อตาวะ เฮ้ย โคตรโคตรเลวอ่ะมันเลวมันเลวได้ใครมาวะ
สู้ๆครับสู้ๆครับผมอยู่บนโกดังครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มันไม่ถูกต้อง โอ้ยโอ้ยไอ้แม่งกูไปแล้ว มันมีคนจะแย่งหนู ตู้หนู
เฮ้ย
อ๋อ โอ้ย
เดินรอบแมปไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยฮัลโหล
เออ โอ้ยกูจะหนีไปทางไหนดีวะเนี่ยไอ้มันโอ้ มึงคิด นายปั่นละเครื่องยังเนี่ย
เจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้ว
โอ้ไม่เพิ่งเจอเครื่องกูโดนตีจะตายเลย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยผู้เล่นใหม่ใจเย็นๆน้อง พี่จุกอยู่
จุกเลยครับจุกเลยครับ
จุกจุกอยู่จุกอยู่พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่ ปล่อยพี่ปล่อยพี่
เฮ้ยผมเห็นใครวิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้เอาทางตันน้อง โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่พี่
เอาว่ะ ยังรอดอยู่ยังรอดเดี๋ยว จะเล่นยังไงดีวะเนี่ย
เมื่อกี้ลืมดูหน้าจอ
เฮ้ยนายขอร้องแหละเอาให้ได้สักเครื่องให้ทนายคนนี้ภูมิใจเถอะ โหมันปิด
ปล่อยตายก่อนแล้วค่อยเล่น
มันปิดกระจกด้วย เฮ้ยมันเอามันบิ๊ก อ้าว เกมแรกก็ไม่สวยแล้ว กูไม่น่ามาเล่นจริงๆว่ะ เออ เฮ้ยคนป่าครับคนป่าช่วยหน่อยครับ โอ้คนป่าคนป่ายืนปั่นชิวเลยขี่หมูมาช่วยหน่อย โอ้ไม่มีใครมาเลย
เอ้ยวิ่งอยู่ใจเย็นที่สู
ใจเย็นนะสู่อีสานใส่บอ
ภาษาเหนือด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาหรอภาษาเหนือแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่คนอีสานไม่ใช่เหรอ
อย่าบูลลี่คนอีสาน
ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าพี่ภาษาอีสานนะพี่
ให้ผมวิ่งมาทำไม
ไม่ได้ อ๋อเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะอ๋อ
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ย ไม่ไหวแล้ววะ
เชี่ยตกใจหมู
ตกใจหมูตัวเอง
ใจหนู
เล่นคนป่าตกใจหมูป่าตัวเองเฉยเลย
ไอ้ไงซูมซูมหน้าจอเลย
เฮ้ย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  พวกมึงมาเบาหน่อย
อ้อ
แล้วสวย
ทำไมเสียงคอยคางมันได้อารมณ์เลยวะ
เฮ้ยอย่าอย่าใจเกเรตรงนี้
เอ้าเยี่ยม
กูว่าคุณ กูจะ วันหลังกูจะเล่นกูจะเข้าตู้ก่อนเลยกู โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
พี่เป็นอะไร
เรียบร้อย
มันมีคนแย่งตู้หนู
ใครไปแย่งพี่ลงคอว่า
เอ้ยอย่าสั่นจอไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์
<laughs>
เรื่องเอ๋ย แล้วมันจะช่วยทันไม่ได้อยู่อย่างไกลเลยแต่ละคน เฮ้ยคีจะฝืนจริงๆเหรอ ไม่เป็นไรหรอกปล่อยเราตายก็ได้เราไม่รู้สึกโกรธแค้นได้หรอก
เครื่องแรกยังไม่เสร็จเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยคีคีอย่ามัวแต่ช็อตดิไอ โอ้โห
มัน มันไม่ใช่ความผิดกูไหมที่โมเดลช็อตนะ
อ่ะสวัสดีน้องลูกนะแวะมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปแล้วไปไหนหรอ
ไปหาผู้
ไม่เอา โคตรแย่ วิ่งไปคีวิ่งไป วิ่งไปอีกเร็วกว่านี้อีก
เฮ้ย ทำไมมัน ช็อตบ่อยแท้
แชร์ damage กันอะ
เร็วกว่านี้อีก ขี่ลากไปหาคนป่าเลย
เฮ้ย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 
เร็วคนป่ามันจู้เก่งลากไปหามัน
ผม ผมนี่ขี่หมูเลย
โอ้ย
เอา
ครับ
เอาเกิดอะไรขึ้น
จะทับไม้แม่งตี hitbox มันไกลอ่ะ
โอ้
ไม่ชิน hitbox หันเกมนี้
ไปเลย เอาวะนายหลอมเป็นคนป่า
มาละ
ดู ดูดู
เอากูลงทำไม
<laughs> คูดาวเลย
กูไม่กูกูไม่เห็นความแบบว่าไม่เห็นเศษเสี้ยวชัยชนะเกมนี้เลยวะ
กดพีทเนี่ย
กูลงทำไมกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าลงทำไม
เฮ้ยมันช่วยได้
ตัวปั่นไปคนแรกก็ท้อแล้ว ดูดิดู อันนี้รอหมูเหรอรอหมูใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ
เอาเหี้ยเอาเหี้ยเรียบร้อย โอ้ทำอะไรวะเนี่ย
โดนชนตึงๆเลย
ได้ได้เลิกเล่นนะตัวนี้
เหนื่อย นักเต้นหญิงออกเลยอ่ะไม่คุยด้วยแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
แล้วเต้นแล้วเต้นยิงคนออกแล้วเต้นยิงบอกทำอะไรกับตาสองกูเนี่ย
รับไม่ได้
มันตาสองชั้นเอาวิ่งสิ
เฮ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้กินน้ำอยู่
ได้เหรอวะ
<laughs> จริงจังเกมมิ่งแบบสุดๆ
โอ้ย เออ
<laughs>
โอ้ยวันนี้ดีหมูป่ารับ damage เฮ้ยนายมันยังเดี๋ยวเราหาหลุมให้วะ เชื่อใจเชื่อใจ หลุมน่าจะอยู่แถวเออเดินไปเดินไปเดินบน map กัน เฮ้ยหมูตาย
โอ้ยกดปุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิด
เฮ้ยนายมันไม่ตีนายด้วยมันหยามเหยียดนั่นน่ะ
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เออแทนที่จะตีไปเลยไม่อยากให้ใครได้คะแนนเยอะกว่าเราเว้ย
<laughs> เกือบดูดีแล้วเอาพูดเมื่อกี้เกือบดูดีแล้ว
ดูดิ ดูมันดิ เอ๊ะ เออผมน่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่นะ
<chuckles> แปลก
เกิดอะไรขึ้นวะ
จริง นายไปโหลดในคอมมาเถอะเข้าในคอมเลยอย่าเข้าในมือถือเลย
ครับพี่ครับพี่ผมผิดไปแล้ว
ๆไอไอตัวปั่นมันไม่ได้ปั่นเมื่อกี้มันมันวิ่งหนีผี
เออ คนปั่นมันโดนแย่งคือทั้งตู้ทั้งเครื่องเนี่ย <laughs> ไม่มีที่จะไปเลย เฮ้ยฮันมันช่วยแน่เลยวะ เชื่อปะ ฮันมันแกล้งไอ้คนป่าวะแม่งมันชิวอ่ะทำไมคนสุดท้ายไม่ใช่กูวะ
อ้าวเหลือผมคนเดียวเหรอ
มันอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วนายเอ้ย
เอาเหรอ
เออ ดูดิมันโคตรรังแกอ่ะ
โอ้จบแล้วกดออกแม่งแล้วหมั่นไส้ว่ะ
เออ เอาเลยกดออก ออก
<laughs> ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยมันปล่อยนาย
เฮ้ยโอ้ใจดีจัง
report report เจอฮันแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับ
ได้ตั้งสิบสองแต้มเลย
รับไม่ได้ครับแต้มลบอยู่คนเดียวเนี่ย